ตีดตีดตีด รถแม็คโครมาส่งสตรอเบอรี่ นี่สตรอเบอรี่น่ากินมาก ดังมาก นี่ เยลลี่หนึบหนึบจ้า อันนี้น่าจะอันละห้าบาทนะเพื่อนๆ นี่ ว้าว ดูสิ น่ากินไหม อืม อืมหนึบหนับมาก อืมอืมอร่อยอ่ะ เหมือนเคี้ยวขนมไทยเลยอ่ะ จริงๆ พี่มีสตรอเบอรี่หลายลูกเลยนะ นี่ใส่อยู่ในลังดูเป็นไง น่ากินป่ะ มีทั้งเมลอนนะ มีองุ่นด้วย แล้วก็นี่สตรอเบอรี่ มีเยอะเลย มีเยอะเลย
รอบนะ ว่าเพื่อนๆชอบกันไหม อ่า นี่นะ มีลายรอบรถ มาเราจะมาแกะกันเลยนะ แต่ก่อนที่จะไปดูของข้างในเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ พร้อมกับกริ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย มาเปิดเลย หนึ่ง สอง สาม อ้าว เปิดไม่ออก แกะอีกอันนึงกัน นี่เปิดมาแล้วเป็นเหมือนกับรถคันสีฟ้าเลยนะฮะ ก็จะมี นี่เลย มีทั้งหมด สี่อันเช่นกันนะครับ มาเจ้ากล่องนี้ที่อยู่ข้างในเนี่ยมันมีอะไรนะ ดูไปพร้อมกันนะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม เย้ ไม่มีอะไรนะ นี่อันนี้นะดูรอบๆก่อน อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันเลยนะเพื่อนๆ โอ้ potato นะ มันฝรั่งนะก็เขียนไว้ณตรงนี้ นอกนั้นก็อ่านไม่ออกเลย เพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย Ghost Pepper น่าจะใช่นะ หรือว่าเป็นของเกาหลี ลองดูดิ อันนี้เหมือนภาษาเกาหลีเลยอะผลิตโดยประเทศมาเลเซีย เอาละแกะเลยแล้วกันนะ แต่ก่อนที่จะแกะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้ อย่าลืมช่วยกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆเนาะ เอาเลย หนึ่ง สอง สาม ว้าว เป็นแผ่นสีดำหมดเลย เฮ้ย ลองดูหนึ่งแผ่นก่อนเลยนะเพื่อนๆ ว้าว เป็นแผ่นแบบนี้น่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันฝรั่งสีดำหรอ เฮ้ย กลิ่นเหมือนขนมไทยบ้านเราเหมือนกันนะ จะเผ็ดจริงเหรอ กลัวมันจะไม่เผ็ดเนอะ ลองชิมเลย อืม เฮ้ย อร่อย เฮ้ย เผ็ดนิดนึง เฮ้ย มันตามมาทีหลัง เฮ้ย เผ็ดเผ็ด ปิกาจู หลายคนคอมเมนต์แล้วก็เรียกร้องว่าอยากจะให้รีวิวปิกาจูนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไร ผมจะอ่านเลยนะ เป็นข้าวโพดอบกรอบรสคาราเมลนะครับ ยางลบตัวต่อลายโปเกมอน เขาบอกว่าของเล่นชิ้นนี้นะ ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า หก ขวบนะ เพราะอาจจะเผลอกินกลืนหรือว่าอม มีใครอายุต่ำกว่า หก ขวบหรือเปล่า ก็เรามัดระวังในการเล่นด้วยนะ ว้าว ขนม เอ้ย มาแล้วนี่ ได้เป็นยางลบเหรอ มันคือยางลบตัวต่อนะ มันเป็นยางลบจริงๆเหรอ ลบได้จริงๆเหรอ ลองไหม ว่ามันลบได้จริงๆไหม เฮ้ยมันมีขุยออกมาทุกคนไม่อยากลบเลยอะมันสวยเกินไปนะก็มีเท่านี้นะในกล่องกล่องทั้งหมดที่ซื้อมานะน่าจะกล่องละประมาณยี่สิบบาทนะถ้าจำราคาไม่ผิดเรามาแกะดูขนมกันสักนิดนึงนะ เอ้ยเป็นขนมข้าวโพดที่ผมชื่นชอบนะ อืม อร่อยเหมือนเดิม อืมอร่อยจริงๆนะเนี่ยขนมข้าวโพดอะทุกคน แจ้รสออริโอ วันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าไอ้เจ้ารสออริโอสองสีนี้มันจะเป็นอย่างไรข้างในจะมีอะไรที่กินได้บ้าง ยกล้อยกล้อ ว้าว โอ้แซงแล้วแซงแล้วแซงแล้วว้าว สำหรับรสออริโอที่นำมาวันนี้นะครับซื้อมาจากห้างแมคโครอันนี้นะครับเป็นออริโอคุกกี้แซนด์วิชรสช็อกโกแลตนะฮะสอดไส้ครีมวานิลาส่วนอันนี้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาแกะข้างในกันเลยนะครับว่ามันจะมีอะไรกันบ้างดูสีนี้ก่อนเลยนะฮะสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าลองดูนะนี่ รอบรถนะฮะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีล้อที่วิ่งได้จริงๆนะครับนี่คือด้านบนนะอ่ะเราจะมาแกะกันเลยนะว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรนะเพื่อนๆเอาย่างเปิดเลยนะหนึ่งสองสาม ว้าว เห็นไหมเห็นข้างในไหม เป็นขนมออริโอที่เป็นแบบถุงนะเพื่อนๆสอง สาม สี่เราจะมาจัด location ก่อนนะเฮ้ยนี่เป็นรถนะ มีอันนี้มีอันนี้มี วางไหนดีอ่ะนี่เราอยู่ตรงนี้ไปเลยอันนี้เป็นสติกเกอร์นูนนะลีลาคุมะ ก็ยังเป็นขนมแบบเดิม กินจนน่าจะเป็นข้าวโพดแล้วเนี่ย นี่จ้าสติกเกอร์นูนก็จะเป็นนูนๆมานะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะซองกันเลย นี่ เฮ้ยมันสวยนะเนี่ยทุกคนลองดูดิ ลองดูไหมอันนี้มือถือนะเดี๋ยวลองดูสักหน่อยหนึ่ง ไอ้ น่ารักเปล่าเดี๋ยวเรามา asmr ขนม กันเลยดีกว่านะเพื่อนๆ เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย จะเดิมนี่เลยอันนี้เป็นสติกเกอร์เจลนะส่วนอันนี้เป็นสติกเกอร์นูนลีลาคุมะแกะอันไหนก่อนดีแกะอันไหนก่อนดีอันนี้ก่อนเนาะแล้วนะ ว้าวเป็นขนมข้าวโพดเหมือนเดิมนะนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่แกะขนมแล้วเราจะดูแต่ของเล่นแล้วกัน เอ้ยนี่มันเป็นสติกเกอร์เจลนะเป็นแบบเจลเจลอีกแล้วเดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันนี่เลยทุกคนมันเป็นเจลอะเห็นปะ นี่นะแกะให้ดูนะนี่จ้ามันเป็นเจลอย่างนี้จ้า
เดี๋ยวเรามาเริ่มไฮไลท์แรกกันเลยนะสำหรับขนมในคลิปนี้นะที่อยากจะเลือกนี่มาร์ชเมลโล่สีชมพูเป็นรูปดอกกุหลาบนะเห็นป่ะเห็นป่ะอือนี่เอาไปให้แฟนเลยอันนี้ซื้อมาจากเซเว่นนะราคาสามสิบห้าบาท มีเขียนว่ารักนะด้วยเจเด เจเด นี่ดอกกุหลาบสีชมพู ดูดิน่ากินไหม ดูดิ มันดึงๆอย่างนี้ได้ด้วยเพื่อนๆ อืม อืม มัชเมลโล่นุ่มมาก อืม อืม อืม
แชดมเห็นไหมว่าคืออะไรทุกคน เพื่อนๆที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่คือ ดี ไอ วาย My Sushi นะจ๊ะ เฮ้ย อันนี้มันเล่นยังไงล่ะเนี่ย เป็นขนมปั้นได้และก็กินได้ด้วย เฮ้ย จริงปะเนี่ย มันดูน่าสนใจมากเลย เขาจะมีให้ open ตรงนี้นะ เราจะลองเปิดเลย เปิดไม่สวย ว้าว นี่คืออะไรทุกคน เป็นขนมเหรอ เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะมันคืออะไรอะอันนี้ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ ฉีกซองสีขาวสองซอง แล้วก็นวดรวมกันเป็นก้อนเดียว ผมจะแกะดูทุกชิ้นเลย ว้าว มีทั้งหมดหกชิ้นนะในหนึ่งห่อ หกชิ้นในหนึ่งห่อนะ หกชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดชิ้นไม่ใช่เหรอ พูดผิดแต่มีเจ็ดชิ้น ใครที่ได้ดูคลิปนี้ไปแล้วก่อนหน้าอาจจะแบบแปลกใจว่าเฮ้ยคลิปนี้มันถูกลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ แต่ว่าพูดผิดทุกคน มีเจ็ดชิ้นต้องขอบคุณน้องๆที่คอมเมนต์บอกด้วยนะว่าผมนับผิด เจ็ดชิ้นจริงไหม เดี๋ยวมาดูใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทุกคนมีเจ็ดชิ้นนะหนึ่งห่อมีเจ็ดชิ้นรถหนึ่งคันเนี่ยมีแบบเนี้ยสี่ห่อ เพราะฉะนั้นจะมีทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ย ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักโอเคเดี๋ยวเรากลับไปดูคลิปที่ถ่ายไว้เลยนะฮะ มี เราจะกินเลย อืมทำอาหาร ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงทำอาหารนะ <laughs> เขาบอกว่าให้แกะซองสีขาวสองซองนะลงไปเลย คืออะไรอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมสีขาว ก่อนเล่นก็อย่าลืมล้างมือด้วยนะ นวดรวมกันเป็นก้อนเดียว นวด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 แบ่งสีขาวออกมาหนึ่งก้อนนะ เขาบอกว่าขนาดเท่าวงกลมนี้ เม็ดแค่นี้เองเห็นไหมขนาดเท่าวงกลมนี้ เล็กไปปะเฮ้ยกลิ่นมันหอมมาก คืออะไรไม่เห็นเข้าใจเลยอ่ะ <laughs> ยากจัง มันมีสีแดงอีกอ่ะ คืออะไรเนี่ย เล่นไม่เป็น ใครเล่นเป็นก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ อ่ะ แกดูสีดำเลยนะ ว้าว ทำไมไม่เห็นมีสีเหลืองเลย หรือว่ามันสุ่มมาหรอ เพราะฉะนั้นนะ สีดำเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนกับสาหร่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำเป็นอันใหญ่อันเดียวเลยละกัน ห่อเลย ห่อไม่ถึง ทุกคนมันจะ <laughs> มันประหลาดมากเลย นี่ไงข้าวห่อสาหร่าย โอ้ยทุกคนอันนี้ทำยังไงดีอะทำให้เป็น ใส่ไปอย่างนี้เลย <laughs> อันนี้เป็นเหมือนแม่พิมพ์นะ มันทำได้ด้วยหรอน่ะลองดิ เฮ้ย นี่ก็จะเป็นแม่พิมพ์ตามแบบ นี่แหละสวยงามแล้ว ที่สุดในสามโลก เราจะมาโรยไข่ปลากัน ว้าว ทุกคนเห็นปะ ว้าวอย่างสวย สวยมาก ว้าวโรยให้หมดไปเลย ไข่ปลา ว้าว นี่แหละคือฝีมือการทำอาหารของผม <laughs> ยังสวย เห็นป่ะสวยงามใช่ปะล่ะ กินเลยนะ อืม อร่อย ไข่ปลา เฮ้ย สีเหลืองอยู่นี่ ไม่เห็นสีเหลืองอะมองไม่เห็น <laughs> เพราะฉะนั้น นี่เลย กินอย่างนี้ เอ้ย อย่างนี้ก็สวยนะ